Part ที่แล้วนี่บอกเลยว่าฟอร์มสุดยอดมากเลยนะครับผมใครมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดบอกเลยว่าหนักมากๆฮะสู้ไม่ได้แน่นอน ใน part นี้ครับผม 2 เกมที่เราจะมาเล่นนะครับผมจะเป็น UCL กับนัดชิงคาราบาวครับครับคุณผู้ชมก็จะเป็นไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ fc 25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม fc 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United ซีซั่นที่ 2 part ที่ 13 แล้วนะครับผมและก่อนที่ไปรับชมไม่ลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอ100ไลค์เช่นเคยครับและขอคน1 sub พาช่องผมไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมและในวันนี้ครับคุณผู้ชมที่เราจะมาเล่นกันเน้นๆกัน2เกมเลยนะครับผมก็จะมาเจอกับ RB Leipzig รอบ 16 ทีมสุดท้าย UCL ครับแล้วก็นี่ฮะนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับจะมาเจอกับฟูลแลมนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เล่นแค่2เกมนะครับเอาละครับคุณผู้ชมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูก่อนเกมกันเลยดีกว่านะครับก่อนเกมในวันนี้ครับคุณผู้ชม RB Leipzig มาในแผน 4-2-2-2 นะครับผมกองหน้าเป็นตูรามจับคู่กับโอเพนด้าครับตัวลูก 2 ตัวครับผมมีอัลมาสกับบอมการ์เนอร์นะครับผมตัวรับมีเซวอลกับซาเวอร์ครับกองหลังครับผมมีทางด้านของเกทูเรล่าออเบิร์นนะครับผมแบ็คขวาเป็นโมเกเล่แบ็คซ้ายเป็นไอนูรี่และโกเป็นกูลาซี่นะครับผม5 เกมล่าสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับผมฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและ Tactical Preset มาในแบบ Gegenpressing นะครับคุณผู้ชมฮะตัดแล้วก็สวนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Key Defense นะครับผมมีเกทูเรล่ากับไมเกเล่นะครับ Key Attack นะครับผมมีกูลาซี่ด้วยไมเกเล่แล้วก็ออเบิร์นนะครับผมกูลาซี่นี่น่าจะประมาณแบบว่าเปิดเป็นตัวเริ่มเกมลุกอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะและในส่วนนักเตะของเรานะครับคุณผู้ชมก็เปลี่ยน1ตำแหน่งนะครับเอามาตาเดลิกพักนะครับผมแล้วก็เอาลิซันโดมาติเนสลงนะครับผมที่เหลือก็ใช้ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มก่อนเลยนะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะมารอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วก็ต้องเอาจริงหน่อยครับนี่ฮะวิกตอร์เกียวเกเรสนะครับผมตัดเตะเขาเรียกว่าจัดไปแล้ว 16 ประตูครับคุณผู้ชม ไปลุยกันเลยดีกว่า ต่อมาจากวันนี้ตัดได้อยู่ครับโอ้โหโอเคฮะสวยการโชว์ตัดแบบนี้แล้วแทงมาต่อเลยครับบอลมาถึงตรงนี้ฮะเกียวเกเรสเรียบร้อย 1-0 แล้วนาทีที่ 1 ครับโอ้โหความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามครับผม เรียบร้อยเลย โอ้นี่ฮะตัดมาได้จากการอาโชครับผมแล้วก็ตบมาต่อจากวันนี้ฮะโอ้เกียวเกเรสนะจับซ้ายลูกนี้คมๆครับ
Being disciplined, working as a team to force the mistake,
สวยงาม
they take full advantage. It's a really good goal.
โอ้นาทีที่ 1 เท่านั้นครับโอ้โห โมเกเล่เจ้านี้เอาไงบามกันเนอร์เจ้านี้ดึงไปต่อแล้วแล้วก็เจ้านี้ตัดได้อยู่ไหมไม่ได้ครับบอลมาเข้าทางเจ้านี้มาที่เอามาสยิงตรงนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนเอาคืนอย่างรวดเร็วครับผม1-1ครับ โอ้นี่ครับบอลจะแทงมาแล้วดูครับผมโอ้โหฮาคิมี่เข้าพลาดครับเรียบร้อยเลย
By holding off the defender.
เจโจรดาไหลลงมาต่อครับบอลมาที่โมเกเล่ โมเกเล่จ่ายมาต่อนี้บอลนี้ออกไม่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหเดกายังเซฟไว้ได้ครับ บูโน่ฟนัส ไหลมาต่อที่การโชครับการโชมองแล้วจังหวะนี้ ยังไม่ได้ก็คืนไปครับค่อยๆไป แล้วมีช่องจังหวะนี้แทงมาเลยครับสวยอะเกี่ยวกันเรสยิงเลยแล้วกันลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหคมเหลือเกิน 2-1 ครับ ไปแล้วไปแล้วเกียวเกเรสบอกกูไปแล้ว โอ้นี่ครับบอลจากนี้ครับผมแทงมาอย่างสวยครับผมลูกนี้จากโคพาเมอร์โอ้โห
Hold him off, gets his shot away.
เกียวเกเรสก็จัดให้คมๆครับ เกียวเกเรสเจ้านี้มองข้างบนครับจ่ายไปเลยโอ้โห มันจะจ่ายแรงกว่านี้ไม่ได้หรือยังไงครับบอลมาที่โอเปนได้ครับ โอเปนได้เจ้านี้เอาไงวิ่งมาเองแล้วตบเข้ากลางมาแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โหเดกายังเอาอยู่ครับ บอลมาที่โอกาเต้ครับจ่ายมาที่วิกตอร์โยเครส และไหลมาถึงเจ้านี้ครับบอลมาที่แฟรงกี้เดยอง เดยองเห็นช่องเจ้านี้แทงมาสวยครับเอาแล้วเอาแล้วเจ้านี้แล้วก็เลือกจัดเองแล้วกันลูกนี้จัดเองแล้วกันเรียบร้อยอะคิมมี่ครับโอ้โห 3-1 ครับ แทงมาอย่างสวย โอ้เนี่ยจังหวะนี้ลิงจังหวะแรกติดแล้วก็ได้ซ้ำลูกสองครับจังหวะนี้โอ้โห
Fortunate it goes in, but
ไอ้ดูดิไหลมาจังหวะนี้ชนเลยครับสวยบูโน่ แล้วก็จังหวะนี้ได้อยู่ครับไปได้เวลาสวนแล้วบอลนี้มีช่องมันว่างๆครับมันว่างๆจังหวะนี้มันว่างๆฮะแล้วก็มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้เกียวเกเรส เกียวเกเรสจังหวะนี้ไงตบมาต่อโคบมายิงโอ้โหเซฟได้ครับกูลาซี่ แล้วบอลนี้เปิดทีขึ้นมาผมก็มีตัวโขกอยู่สวยบอลมาที่แฟรงกี้เดยองบูโน่ฟนัส แล้วก็แทงมาต่อฮะที่การาโชครับสวยการาโชตัวนี้เอาไงฮะการาโชดึงก่อนดึงโอ้โหไม่มีใครวิ่งขึ้นมาเลยไม่มีใครวิ่งขึ้นมาแล้วมีแทงต่อสวยฮะแฟรงกี้เดยองเรียบร้อย4-1โอ้โห สวยเลยฮะลูกดึงของการาโชและจ่ายมาครับ โอ้เนี่ยบอลอย่างนี้ดูฮะการาโชฮะรอเดยองวิ่งทะลุขึ้นมาแล้วก็ดูว่าจ่ายขึ้นมาให้โอ้โหโคตรโหดครับ
Past the defender
แล้วยิงลูกนี้คมๆอามาสดึงเข้ามาตรงกลางครับผมจังหวะนี้ แล้วก็มีช่องอยู่ฮะ หาช่องอยู่งั้นหรือ แล้วตบมาต่อจังหวะนี้แล้วก็ยิงลูกนี้ก็เดกาปัดได้ เดยองไหลมาต่อครับบอลมาที่บูโน่ฟนานครับ บูโน่จังหวะนี้มองแล้วก็จ่ายไปต่อครับสวยครับบอลมาต่อจังหวะนี้ดีโก้ดาโลวิ่งขึ้นมาแล้วจังหวะนี้แต่ไม่มีใครครับคืนมาก่อนเลยบอลมาที่การโชแล้วไหลมาต่อนี้แฟรงกี้เดยองมีช่องปั่นขวาไปเลยลูกนี้ก็โอ้โห เกือบได้ จ่ายมาต่อครับจังหวะนี้บอลมาให้ที่ได้ดาโลดาโลโดนเสียบโอ้โห ลูกนี้โดนเสียบครับผม ใบแดงไปเลยครับเรียบร้อย มูเกเล่ ลงมาต่ออย่างนี้เอามาสตัวนี้จ่ายมาต่อยังไม่ได้ครับโอเปนด้าตัวนี้นี่ครับตัดได้แล้วก็โดนทางด้านของฝั่งตรงข้ามมาไปก่อนเลย แล้วบอลอย่างนี้น่าจะเป็นการเปิดเข้ามาครับผมแล้วโขงลูกนี้เด็กโอ้โห โอ้โหอันเดรซิลวาครับผม โอ้เนี่ยบอลเปิดมาจังหวะนี้ดูครับผมไม่มีใครคิดจะกระโดดปะทะเลยครับ โอ้โหแล้วเจ้าตัวดูดิครับผมหลับตาโดด แม่งดันเข้าประตูด้วยเหลือเชื่อจริงๆฮะ บอลมาที่อาเรโดกาโชกาโชตบมาต่อไม่ได้ครับบอลมาเข้าทางอยู่ที่กาโชอีกทีตบมาต่อวิกตอร์กิโกเรสแล้วไหลมาตอนนี้ได้อยู่บอลที่แฟรงกี้ได้ยองปั่นไม่ได้ครับโอ้โห แล้วได้เวลาสวนเลยครับผมจังหวะนี้ครับไปฮะ บอลมาที่กาโชครับกาโชมองมาแล้วกาโชเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้แล้วก็ยิงเลยแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหกูลาซี่เฮียเซฟได้อีก บอลนี้ตัดได้ครับสวยแล้วมาแล้วจังหวะนี้แทงมาครับสวยฮะบอลมาที่หน้าโคมาเมอร์น้องหนาวดึงดึงแล้วก็ปั่นซ้ายลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห 5-2 ครับ น้องหนาวบอกหนาวจัด โอ้เนี่ยบอลเจ้านี้ครับผมดูฮะอย่างโหด
Vision to set up the chance.
ปั่นลูกนี้สวยๆเลยครับผมคุณผู้ชม
He made a strong connection.
และเปลี่ยนตัวผมเอาฟากิดเดยองออกครับผมส่งหน้าของเจ้าเนเวสเข้ามาครับ ไหลมาต่อนนี้ไม่ได้อยู่ครับและบอลเจ้านี้มีช่องอยู่ครับเจ้านี้ตัดได้ไหมไม่ได้และบอลเจ้านี้โอ้โหจุดโทษเลยครับ โอ้โหเข้าวืดเข้าพลาดครับโอ้โห
He's a bit
โอ้โหนี่ครับบอลเจ้านี้ครับผมที่ซันโดมาร์ติเนสครับผมเข้าพลาดครับ แล้วครับผมและฝั่งเราเปลี่ยนตัวผมเอาโยคเรสออกครับส่งทางด้านของพี่โดเข้ามาครับ แล้วบอลจังหวะนี้ครับผมดาวิดเดเกอาสายนี่ครับปัดได้ดาวิดเดเกอาโคตรโหดกระโดดยิง โคตรโหดกระโดดยิงโอ้โห เกโทเรด้าครับเกโทเรด้าจังหวะนี้เอาไงฮะนี่ฮะตัดได้ไหมตัดได้ไหมและยิงลูกนี้จะยิงเองไม่ได้ไม่ได้เสร็จสิครับเสร็จสิครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติด แล้วบอลตบมาต่อฮะจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้อีกทีเอ้ยจานมันลงจานมันลงโดนจนได้ไอ้5-3สัตว์เอ้ย โอ้เดเกอาดันโดดไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมนี่ฮะมันก็เลยโล่งเลยครับผมจังหวะนี้ก็เรียบร้อยโอ้โหแม่งเอ้ย
Job relatively.
ดาโลจ่ายไปต่อจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้เลยครับ บอลมาที่ได้อเดลซิวาผมจังหวะนี้ไหลไปต่อโอเปนด้าโอเปนด้าอยู่ที่สปินมาแล้วโอเปนด้าสปินมาแล้วจุดนี้ยิงโดโอ้โหเรียบร้อยครับผม เฮีย เล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้นี่ฮะเราจะเสียบก็ไม่ได้ครับใบแดงแน่นอนครับผมจังหวะนี้ฮะ
Cause all sorts of problems, and it's a brilliant.
และก็หมดเวลาครับผมโอ้โหเกือบตายครับ แมนยูชนะไลซิกเป็นสกอร์5-4ครับ โอ้โห
Yeah, they were decent when they attacked, very open and expansive.
โคตรเดือดอะบอกเลยเกมนี้ฮะ
Cost them defensively. They do need to get the balance.
Right before the next game.
สถิติของเกมนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลอยู่ที่ 47% นะมีโอกาสยิง 13 ครั้งได้มา 5 ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ 94 ครั้ง tackle 37 ครั้งชนะไป 11 ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ 96% ยิงแม่นยำ 69% แล้วก็ส่งแม่นอยู่ที่ 80% ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเกมเจอกับเวสต์แฮมเดี๋ยวผมจะ simulate match ไปเลยนะครับตอนนี้ตารางคะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมอยู่อันดับที่ 1 มี 73 แต้มนะครับผมชนะ 24 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับผมยิง 76 เสีย 21 นะครับผมก็คือประตูได้เสียห่างกันอยู่ที่ 55เลยเยอะมากเลยนะครับผมก็ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกเลยว่านำแบบเดียวๆสบายๆเลยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเกมเจอกับเวสต์แฮมเดี๋ยวผมจะใช้ชุดสำรองนะครับผมพร้อมแล้วก็ 3 2 1 quick sim ไปเลย เสมอกันไปที่ 1-1 ครับผมบูโน่ยิงคนเดียวครับโอ้โหชิบหาย เอาละครับคุณผู้ชมเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมมาอยู่กันในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศจะมาเจอกับฟูลแลมนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับผมแมตช์ในวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราจะมาการันตีพี่โดครับผมเล่น 90 นาทีแน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้ แล้วก็ role ของพี่โดนะครับผมวันนี้ฮะผมจะให้พี่โดมาเป็นกัปตันนะครับผมอายุ 41 แล้วด้วยนะครับผมวันนี้ฮะพี่โดเราจะต้องทำให้ทุกวิธีทางเพื่อให้พี่โดได้ชูถ้วยครับผมไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปฮะ
This is the time when the talking has to stop and the action finally begins.
มาครับ คุณผู้ชม นัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพครับผมเรามากับฝนเลยครับผมฝนตก
A warm welcome to Wembley from me, Derek Ray.
อีกแล้วครับท่าน
I'm joined in the commentary box by Stuart Robson, and we're just seconds away from kickoff time in what promises to be a wonderful Carabao Cup final.
เตรียมตัวผมว่าจะได้ชูถ้วยหรือเปล่า
It is Manchester United up against Fulham.
นี่ครับวันนี้พี่โดฮะ นำแถวมาเลยใน ฐานะกัปตันทีมครับ ผม
What a chance for one of these teams to get their hands on the silverware and open these
และทำไมถ้วย เป็นพรีเมียร์ลีกวะ มึงจะบักอะไรนักหนา
greatly.
แล้วครับผมนักเตะวันนี้แมนยูมาในแผน 4-3-3 นะครับ
Well, Manchester United have chosen this particular shape.
ผมเปลี่ยนแค่1
David De Gea begins in goal.
ตำแหน่งนะครับ ผมกองหน้าเป็นพี่โดนะ ครับ
Bruno Fernandes plays alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield. And the focal point in attack today is Cristiano Ronaldo. And here's the starting 11 for Fulham.
ฝั่งตรงข้ามมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผม
Well, it's a 4-5-1
กองหน้าเป็นโกยเดสนะครับผมมีสมิธโล ด้วยนะ ครับ
Players giving close support to the centre forward, and the other team sitting deeper.
บอกเลยว่าเดือด แน่นอนแต่ละตัว
Also watch out for the fullbacks getting forward at every opportunity. They do like to get crosses into the box.
ไปครับเตรียม ตัวลุยกันเลยดีกว่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปลุยกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวยองมองแล้วเจ้านี้ตบออกมาก่อนบอลมาที่อาเรียโดกาโชกาโชมองมาเทียนพี่โดอยู่แล้วแทงมาเลยครับบอลนี้พี่โดพลิกแล้วก็ทักทายหน่อยแล้วกันลูกนี้โอ้โหข้ามคาน ไหลมาต่อนี้บูโน่ฟนัส มาเดี๋ยวนี้บอลมาที่เฟกกี้เดยองเดยองมองด้านล่างว่างอยู่ครับจ่ายมาและถึงตรงนี้ตรงกลางก็มีพี่โดรออยู่ พี่โดจังหวะนี้เอาไงดึกมาดึกมาจังหวะนี้ดึกมาแล้วก็ดึงจังหวะนี้ได้อยู่ครับพี่โดพลิกมาแล้วก็ลงยาวเสาแรกดูแล้วกันก็โอ้โหเข้าเฉยเลยครับโอ้โห1-0แล้วเตรียมตัว สู้ โอ้โหมาแล้วครับผมพี่โด โอ้โหเนี่ยบอลสีดูครับพี่โดฮะ ดึงมาทีนึงจังหวะนี้หลุดเลยแล้วก็
No one of
ปั่นไปเลยครับผมพี่
They just have to get closer here, deal with the danger, otherwise that's the outcome.
โด โอ้โห คมเกิน
Not good enough defensively.
มาถึงเจ้านี้ลินซอมครับ ลินซอมดึงมาแล้วแทงมาต่อจากบอลมาที่ดากูเดสแล้วบอลนี้มาที่ลินซอมลินซอมเจ้านี้โดนเข้าลูกนี้โอ้โหเดกายังเอาอยู่ครับนะครับบอลมาต่อที่แฟรงกี้เดยองครับเดยองเห็นข้างล่างว่างอยู่ครับแทงมา บอลมาที่เจ้านี้บอลไปโคพาเมอร์พาเมอร์จ่ายมาต่อนี้บอลมาที่พี่โดครับพี่โดเจ้านี้จัด ให้โอ้โหไม่ตรงกรอบ จ่ายมาต่อนี้บอลไหลมาต่อพี่โดพี่โดพลิกมาก่อนเจ้านี้แล้วก็จะสปินไปแล้วก็โอ้โหโดนเสียบบอลทิ้งออกมาก่อนเลยครับแล้วบอลย้อนกลับมาต่อที่บอลมาที่หน้าการาโชครับบูโน่จ่ายมาต่อที่โคพาเมอร์ได้ไหมได้อยู่แล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โห เบาเกินไปครับผมโคพาเมอร์ บอลนี้โอ้โหบูโน่ตัดสวยครับและเห็นอยู่ครับพี่โดแทงมาแล้วบอลจากนี้พี่โดดึงก่อนหลอกมาที่หนึ่งแล้วมาแล้วจากนี้พี่โดปั่นเรียบร้อยไหมโอ้ชนเสาชนเสาไอ้เหี้ย บอลมาที่รีดครับ ไหลมาต่อจากนี้คาตาเย่ แล้วตัดได้ครับจังหวะนี้สวยแล้วพี่โดตรงกลางว่างเลยครับจังหวะนี้พี่โดลูกสองต้องมาแล้วพี่โดจังหวะนี้ปั่นเรียบร้อยครับผมโอ้โหพี่โดจัดให้ สู้ โอ้นี่ฮะการาโชจัดมาให้อีกแล้วจังหวะนี้ตบมาต่อให้ที่พี่โดยิงลูกนี้ครับผมคมๆครับโอ้โห
Quality.
ดาโลแทงมาต่อฮะที่การาโชสวยครับแล้วพี่โดรออยู่ตรงกลางจังหวะนี้เปิดมาต่อแล้วจังหวะนี้พี่โดบังได้ไหมไม่ได้บอลย้อนกลับมาที่การาโชอีกที การาโชไหลมาต่อนี้บอลมาที่ดาโลดาโลจะลองยิงหน่อยแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหโกมิสครับผมเซฟไม่ได้ และฝั่งฟูลแลมครับผมเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาทางด้านของเปเรราเข้ามาแทนวิลสันครับ แล้วบอลนี้ยกมาผมพี่โดรออยู่แล้วก็โขกมาต่อครับบอลมาให้ที่การาโชครับ แล้วรอพี่โดวิ่งก่อนจังหวะนี้รอพี่โดวิ่งก่อนจะพี่โดมาแล้วแล้วเจอพี่โดเอาไงฮะพี่โดบังไว้แข็งแกร่งพี่โดแข็งแกร่ง แล้วแทงมาต่อจากนี้สวยครับบอลมาที่อาเดโดการาโชเรียบร้อยเลยอ่ะโอ้โห 3-0 ครับ โอ้โหพี่โดกับการาโชนี่เล่นเข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลยครับผม โอ้เนี่ยบอลจะดูว่าผมพี่โดดึงให้แล้วก็แทงมาต่อในการาโชครับผมเสาแรก
Break out and
ยัดไปเลยครับลูกนี้โอ้สวยเกิน
made a mistake here. While it's a decent finish, it should go in at that near post.
นี่ฮะโคตรโหด แล้วผมฝั่งเราเปลี่ยนตัวครับผมเอาทางด้านของเดลิทออกส่งเลนนี่โยโรเข้ามาครับผมเดลิทเหนื่อยแล้วนะครับ แล้วตบมาต่ออีกทีครับบูโน่ฟนาสมาให้ที่เจ้านี้การาโชมองหาพี่โดจะไปแทงมาต่อเลยครับแล้วพี่โดเจ้านี้จัดให้เรียบร้อยครับผมโอ้โห แฮตทริกไปเลยครับผมพี่โดโคตรเดือด โอ้โหเนี่ยบอลจากนี้แทงมาครับผม
As you can see,
และมีช่องพี่โดบอกแก power shot เสาแรกไปเลยครับ
finish look easy.
โคตร แรง
It's a decent goal, that.
โอ้โห ประตูแทบพังลูกเนี้ย ครับบอลมาที่บรูโน่ ฟร์นันด์ครับตัวนี้อาเรโดกานาโช ดึงมาก่อนแล้วก็แทงมาต่อบอลไปที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดตัวนี้ดึงก่อนเลย ดึงแล้วมีใครไหมมีใครไหมตัวนี้ไม่มีใครฮะ พี่โดบอกเดี๋ยวต้องจัดเองก็แล้วลูกนี้ไม่ได้ครับ บอลมาต่อนี้ดาโลครับไหลมาต่อนี้บูโน่ ฟร์นันด์บูโน่ที่แทงมาต่อแล้วก็น้องหนาวเรียบร้อยครับผมโอ้โห 5-0
This is attacking football at its finest.
โอ้โหโคตรไหล
Well, here it is again.
โอ้เนี่ยบอลจากนี้
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and the finish is clinical.
ครับผมบูโน่เห็นอยู่ แล้วผมว่าโคพาเมอร์กำลัง มาแทงมาตอนนี้ แล้วก็ ยัด ขวาไปเลยครับโอ้โหคมเกิน
He just makes it look so easy, doesn't he?
บอลมาที่บูโน่ ฟร์นันด์ครับด้านล่างว่างครับมาที่ดาโล ดาโลจ่ายมาต่อครับบอลมาถึงอาเรฮันโดกาลาชายกาลาโชและเห็นพี่โดอยู่จังหวะนี้พี่โด
With
บอกเดี๋ยวโดนนะทิ้งอย่างนี้โดนนะโอ้โหโกมินเซฟได้ แล้วบอลมาต่อจังหวะนี้เลนนี่โยโรโขกไม่ได้ครับและบอลมาที่จังหวะนี้บอลมาที่เกาส์
Now the counter-attack.
และเกาเหมือนจะหลุดนะครับผมจังหวะนี้ เราวิ่งออกข้างไปไหนครับวิ่งออกข้างไปไหนจังหวะนี้วิ่งออกข้างไปไหนเราโอ้โหโดนจนได้ไอ้เหี้ยตามไม่ทัน
Really a consolation at this stage of the proceedings. They haven't
โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมดูครับอุตส่าห์อุกาเต้วิ่งมาจะเบียดแล้วนะจังหวะเดียวเท่านั้นนะโอ้โห
When the ball changes hands is so quick, but there's still...
และก็หมดเวลาครับผม
It is a story.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะฟูลแลมด้วยสกอร์
Secured.
5-1ครับผมเป็นแชมป์คาราบาวคัพครับ
They certainly have, and they deserve to do it as well.
วู้
They were the better team today. They were absolutely excellent.
And now it's all about enjoying these very special celebratory moments.
แล้วก็ผม มาดูการรับถ้วยกันดีกว่านะครับ
Well, just look at the joy on these players' faces. Absolutely incredible.
And now they prepare to walk together in anticipation
เอาละครับ ผมคุณผู้ชมและถ้วยที่จะได้นะครับผม
of the trophy presentation.
คาราบาวครับที่
Well, it's now just beginning to sink in.
แบบงบ หมดนะครับผมเลยไปเอาถ้วยพรีเมียร์ลีกมาก่อนละกัน
They are the winners of this great cup.
มึงหลอนปะเนี่ยเอาจริง
Any second now, they'll be able to hold it aloft.
อะไรครับผมพี่โดจะมาเป็นคนถือ ถ้วยนะครับผมรอบ
Each other, and rightly so.
นี้เตรียมตัว โอ้
The sweet taste of success.
เช
And they don't want to let go of that trophy, do they?
วู้ พี่โดจัดให้
Absolutely not. They've worked so hard to win this trophy. They've been brilliant throughout the tournament. Been a top-class performance from them and their fans.
And I'll tell you what, Stuart, it doesn't get any better than being able to savour a triumph like this with your own fans.
And I have to say, these fans have been brilliant as well. They've made so much noise. They've been magnificent.
And now the players get to relax a bit and enjoy having the pictures taken.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they? Certainly ones to show the grandchildren.
เอาละครับคุณผู้ชม part นี้เราก็ไว้กันเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมก็สดใสชื่นมื่นกันไปนะครับคุณผู้ชมมาบอกเลยว่าฟอร์มพีโดแม่งโคตรดีเลยนะครับคุณผู้ชมมาก่อนจะจากกันไปก็ผมรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมและเดี๋ยวไว้เรามาลุยกันต่อที่ part หน้านะครับผมแล้วเจอกันนะครับ